เวลาที่เราหลับแล้วฝันในปริมาณที่เหมาะสมนี่คือเรื่องดีนะครับ เพราะว่าเวลาที่ฝันเนี่ยมันเป็นการจัดการกับระบบความจำในสมองเราย้ายจาก short term memory ในแต่ละวันไปเก็บไว้ที่ long term memory มันยังช่วยในเรื่องของ creativity นะครับ ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การแก้ปัญหา นอกจากนั้นในช่วงหลับฝันเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำงานร่วมกับ deep sleep ในการที่จะเคลียร์ของเสียออกจากสมอง ไม่ว่าจะเป็นพวกโปรตีนพิษต่างๆนะครับ ในคืนหนึ่งเนี่ยเราจะมีช่วงของการหลับฝันหรือว่า REM sleep เนี่ยประมาณ 20% ของการนอนหลับนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถจำความฝันของเราได้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าใครจำความฝันทั้งคืนไม่ได้เลยเนี่ยอาจจะบ่งถึงคุณภาพของการนอนหลับในช่วง REM sleep ที่ไม่ดีก็ได้นะครับ แล้วก็บางงานศึกษาพูดถึงว่าถ้ามีเรื่องของการหลับฝันหรือว่า REM sleep น้อยเกินไปเนี่ยก็มีความเสี่ยงในเรื่องของความจำเสื่อมในอนาคตได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นคุณภาพการนอนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ทั้ง Deep Sleep ทั้ง REM Sleep ถ้าอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมก็เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็จะช่วยทำให้สุขภาพดีได้นะครับ